วิธีทำนายเพศลูกโดยไม่ต้องอัลตราซาวด์จะได้ลูกสาวหรือลูกชาย มาดูกันเลย อาการแพ้ท้องบอกเพศ ว่ากันว่าคนท้องที่มีอาการแพ้ท้องอย่างรุนแรง มักจะได้ลูกสาว แต่ในทางตรงกันข้าม หากแม่ท้องมีอาการแพ้ท้องเพียงเล็กน้อย ก็หมายความว่าจะได้ลูกชายครับ แม่ท้องมีอาการเท้าเย็น อาการเท้าเย็นนั้น คนสมัยก่อนมีความเชื่อกันว่า หากคนท้องมีอาการเท้าเย็นมักจะได้ลูกชาย ขนาดหน้าอกบอกเพศลูก มีเรื่องเล่าต่อๆกันมา ว่าหากหน้าอกด้านขวาใหญ่กว่าด้านซ้าย แสดงว่าจะได้ลูกชาย แต่หากด้านซ้ายใหญ่กว่าด้านขวา แสดงว่าจะได้ลูกสาว 4. คุณพ่ออ้วนขึ้นหรือเปล่า มีความเชื่อกันว่า หากสามีน้ำหนักขึ้น ขณะที่ภรรยาตั้งท้อง นั่นหมายความว่าครอบครัวนั้นกำลังจะได้ลูกสาว แต่หากสามีไม่อ้วนขึ้น นั่นหมายความว่าจะได้ลูกชาย การดิ้นของลูกในครรภ์ โดยทั่วไปแล้ว คุณแม่ส่วนใหญ่จะรู้สึกได้ถึงการดิ้นราวๆสัปดาห์ที่ 20 ของการตั้งครรภ์ แต่หากคุณแม่รู้สึกว่าดิ้นเร็วกว่านั้น ก็มีความเป็นไปได้ว่าจะได้ลูกชาย และหากว่าคุณแม่รู้สึกว่าลูกในท้องดิ้นบ่อย ก็แสดงว่าจะได้ลูกสาว